เอาหนูสวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะเร็วหนูจับได้จับ
อุ้ย
เดี๋ยวค่ะอย่าเพิ่ง
ถ่ายรูปด้วยนะ อุ้ยมัน
โทร โทรเรียกโทรเรียก โทรเรียกรถพยาบาลเร็ว
พยาบาลเร็วไม่ไหวแล้วพี่
เร็วเร็วเร็ว ขอ
อุ้ยช้างมันเหยียบอ่ะพี่
โทรเรียกด่วนเลย
พี่เร็ว
เร็ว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 
เอาหนูสวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะเร็วหนูจับได้จับ
อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวค่ะอย่าเพิ่ง
ถ่ายรูปด้วยนะ
อุ้ยมัน
โทร โทรเรียกโทรเรียก โทรเรียกรถพยาบาลเร็ว
พยาบาลเร็วไม่ไหวแล้วพี่
เร็ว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  ขอ
อุ้ยช้างมันเหยียบอ่ะพี่ โอ๊ย
เอ็งโทรเรียกด่วนเลย
รถพี่เร็ว
เร็ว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 
หนูเร็ว
แม่หลบแม่หลบรถหลบรถหลบรถ อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้ เร็วเร็ว
ชื่นเนี่ย โอ้ยหนูถ่ายคลิปอยู่โอ้ยจะช่วยยังไง
โทรเรียกรถยัง
มัน ไม่เขาเอามาอาหารมาให้เอาตังค์ให้มันเมื่อกี้แล้วมันถอยไปเหยียบเขาเลยอ่ะ
เจ้าของเขานั่นแหละเขามาด้วยกัน
เขามาด้วยกันน่ะ
บอกไอ้กี้อย่าเข้าไปใกล้นะ ห้ามไปใกล้เลยนะ โทรแล้วครับโทรแล้วครับ โทรแล้วครับ
พี่ช้างไง เอาตังค์ให้ช้างแล้วช้างมันเหยียบเขาเลย
ช้างมันวิ่งใส่
ช้างมันวิ่งใส่เจ้าของเขาเลยอ่ะ
โทรแล้วโทรแล้วโทรแล้วครับ
โทรแล้วค่ะ
โทรแล้ว
1669เหรอ โทรไปไหนอะ
เหยียบเจ้าของเลยอ่ะ
โทรไปไหน
โทรใครโทรไปไหน
โทรอะไร
1669ไปแล้วครับ
พี่จะเอาตังค์ให้เขาไงเอาตังค์ให้เขาไปแล้วไง แล้วช้างมันชนเจ้าของแล้วมันเหยียบเลยพอเหยียบปั๊บเลือดเขาก็เลยออกเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
คนของเขาขี่จักรยานมา ถึงว่าไม่อยากให้ไปใกล้อ่ะ เหยียบเหรอ มันวิ่งผมไม่ทันเห็น
ช้างเหยียบคนที่เขาดินนะ
แต่เห็น มันวิ่งใส่เลย
บอกใช่หรือ หนูก็เอามอไซค์ไปเก็บแล้วก็ขอรถโรงพยาบาลมา ขึ้นมารถโรงพยาบาล กู้ชีพโรงพยาบาลเก้าเลี้ยว แล้วก็พอมาถึงที่เกิดเหตุ เขาก็ประคองผู้บาดเจ็บไว้ที่ตัก เราก็บอกว่าเฮ้ยพี่คะ จะเอาคนเจ็บไว้อย่างนี้ไม่ได้นะคะคนเจ็บต้องนอนราบ แล้วก็จับชีพจรดู พยาบาลจับชีพจรที่ข้อมือ ไม่มี หนูก็จับชีพจรที่ตรงคอ ก็ไม่มีพยาบาลบอกว่าไม่มีชีพจรแล้ว หนูก็ตอบ ตรงกับเขาว่าของหนูก็ไม่มีเหมือนกัน แล้วอีกคนนึงเขาก็บอกว่า เอ้ยเขามาเปิดม่านตา เขาบอกว่าม่านตาปิด แล้วคนที่เป็นแม่แฟนอ่ะ เขาก็บอกว่าเป็นยังไงมั่งคะเป็นยังไงมั่งคะ พยาบาลก็ตอบว่าไม่มีชีพจรแล้วเสียชีวิต เขาก็ กรี๊ดเลยคือแบบตกใจอะไรเงี้ยกรี๊ดกรี๊ดเลยนะแบบในที่เกิดเหตุนะตอนนั้น แล้วก็ถึงตอนนั้นเสร็จแล้วปุ๊บ หนูก็ไปถามว่า ช้างอยู่ตรงไหนคะเขาก็บอกว่าล่ามไว้ที่ต้นไม้ หนูก็ไปถ่ายรูปช้างมา มีอยู่2ตัวตัวเล็กกับตัวใหญ่ พอถ่ายรูปเสร็จปุ๊บ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาแล้วเขาก็บอกว่า เดี๋ยวแจ้ง30นะเขาบอกจ้ะงั้นเดี๋ยวหนูกลับก่อน หนูก็กลับไป ชุดแรกคือชุด มาช่วยเหลือและปฐมพยาบาลเพื่อที่จะเอาคนเจ็บไปโรงพยาบาล
แล้ว บาดแผลของผู้เสียชีวิตมันเป็นยังไง
บาดแผลตอนนั้นบาดแผลของผู้เสียชีวิต มีแค่แก้มข้างขวามีรอยถลอก แต่เลือดที่อยู่ในบนถนนคือเป็นกอง คือว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย ตอนที่โดนช้าง เหยียบเนี่ย คือเขานอนคว่ำหน้า แล้วก็ผู้หญิงที่มาคว้า ขึ้นเนี่ยคือหงายแล้วเลือดก็กองอยู่บนถนน ลักษณะบาดแผลไม่มีเลยคือเหมือนลักษณะช้ำใน แล้วก็ พอรอบสองหนูกลับไปที่เกิดเหตุ หนูก็กลับมารถกู้ภัยก็คือยืนยันแล้วการเสียชีวิตก็เสียชีวิตแล้วอะไรเงี้ย ก็กลับมารถกู้ภัย ไปรอบสองก็คือฟองเขาจะออกจากปาก หนูก็เคยเก็บศพคือว่าเก็บเฉพาะคนที่ กินยา ก็เลยบอกว่าทำไมฟองเขาออกจากปาก พอเอามาที่โรงพยาบาลแล้วเขาก็บอกว่า ปอดแตก